วัสดีครับ ตอนนี้นะครับก็ก๊อกนิวเดินมาที่ลานมันนะครับ เห็นนะครับ ชุดเหลืองๆเต็มอยู่นะครับ เราไปดูกันว่า นางรำนะครับ มาถึงแล้วทำอะไรกันอยู่นะครับ มีคน มาสัมภาษณ์เยอะแยะเลยครับ นี่ครับ วงลูกทุ่งกองยาวพินนิรนามนะครับ นี่ครับ
คนสวยมากครับ
คุณโจ้อมรินทร์กำลังทำข่าวอยู่ครับ
อ่าไม่ทราบ ไม่ทราบว่าอ่ากลองยาวเอ่อคณะเนี้ยนะฮะมามาจากจังหวัดไหนครับ
อำเภอกระนวนจังหวัดขอนแก่น
จังหวัดขอนแก่นโอ้โห
แล้วก็ร่วมกับผู้ใหญ่บ้านบ้านขอสูงด้วยค่ะ
ร่วมกับ ผู้ใหญ่บ้านบ้านโคสูงเป็นอ่า
เป็นญาติกันแล้ว
เป็นญาติเป็นญาติแล้วรู้สึกว่าผู้ใหญ่บ้านนี่เป็นแฟนพี่ดอนด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ
พี่ดอน Impossible
ใช่ค่ะวันนี้ก็มาค่ะ
นะฮะโอ้โห พี่ดอนอยู่ไหนเนี่ย
เป็นนักร้องยังไม่มาค่ะร้านกาแฟค่ะ
มาไหมอ๋อพี่ดอนเป็นนักร้อง อ๋อร้านกาแฟนะครับโอเคขอบคุณมากครับสำหรับ
ค่ะ
พินนิรนามและทุกๆท่านนะครับขอบคุณครับ โอเค เทคเดียวผ่านครับ
ได้เลยค่ะ
อ่าขอขออนุญาตครับพี่ครับขอไม้เลยครับ
โอ๊ย ไม่เยอะ
ขออนุญาตนะครับ
ซื้อคนเหรอ
จะเริ่มแสดงแล้วเหรอครับ
แสดงค่ะบ่ายโมงครึ่งนี่แหละค่ะ
บ่ายโมงครึ่งนะครับ
สามชุดด้วยกันนะคะ
สามชุดนะครับ นี่ครับ รอชมนะครับ วงลูกทุ่งกองยาวพินนิรนามนะครับ วันนี้ที่บ้านลุงพลนะครับ
วันนี้ผู้ใหญ่บ้านสวยนะเนี่ยตอนนั้นกับวันนี้ต่างกันเลย
นี่คือผู้ใหญ่บ้านนะครับ ผู้ใหญ่บ้านหัวสูงนะครับ กับคุณโจ้อมรินทร์ครับ
ผู้ใหญ่บ้านหัวสูง
ครับผู้ใหญ่บ้านขวาสูง
วันนี้วันนี้มาสวยเป็นพิเศษนะฮะวันนี้สวยเป็นพิเศษ
ครับ
จากวันนั้นกับวันนี้คนละคนเลยเลยจำไม่ได้ว่าตกลงใช่ผู้ใหญ่บ้านไหมถ้าเกิดพี่เขาไม่แนะนำก็คงจำไม่ได้ว่าเป็นผู้ใหญ่บ้าน
<laughs> อ๋อครับ คุณโจ้เพิ่งเพิ่งเพิ่งรู้จักกับพี่เขาครั้งแรกเหรอครับ
อ่าครั้งที่สองเพิ่งเจอครั้งที่สองครั้งแรกนั้นเจอที่โรงพยาบาลเขาวง
อ๋อ อ๋อครับ
แล้วก็ปิดหน้าปิดตาก็คือเอ่อใส่แมสด้วยเนาะก็เลยไม่รู้ว่าหน้าตาเป็นยังไงพอมาวันนี้อ่า
ครับ
พี่พี่เจ้าของวงกองยาวแนะนำอ๋อก็เลยรู้ว่าอ๋อก็เลยบางอ้อครับเลยติดบางอ้อ
ครับ นี่ครับ
สวยครับคนนี้สวยครับสวยครับ
นี่ครับผู้ใหญ่บ้านครับสวยครับ ขอบคุณมากครับ คุณโจ้ครับ
ครับผมขอบคุณครับ